มาดูกระบะ Toyota Tiger กันครับ รถปี สองพันสาม ครับคันนี้ เครื่องเดิมดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี คอมมอนเรล เกียร์ธรรมดา รถเดิมๆไม่มีชนหนัก เทอร์โบ เครื่องดี แอร์เย็น ช่วงล่างดี คัสซีสวย ขับทางไกลได้พร้อมใช้ ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารพร้อมโอน คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ รูปภาพลงไว้ไม่เยอะนะครับ ก็ลองขอวิดีโอคอลตรวจสอบดูรถเป็นเบื้องต้นครับ แล้วไปดูรถค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ คันนี้อยู่จังหวัดอยุธยาครับ ท่านไหนอยู่ใกล้แวะไปดูรถเลยครับ ท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ต้องการขอวิดีโอคอลก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ กระบะ Mazda Fighter สองจุดห้า ครับ ปีเจ้าของไม่ได้ลงไว้นะครับ ก็ลองไปดูจากเล่มดูครับ เป็นแคปเปิดกว้างนะครับ คันนี้ เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา เครื่องดี แอร์เย็น สภาพพร้อมใช้งาน ภาษีปี หกเก้า มีประกันภัยชั้นสองบวก เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนเลยนะครับว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงแล้วค่อยไปดูรถ ดูรถเสร็จค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ คันนี้อยู่ศาลายามหิดลนครปฐมครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ต้องการขอวิดีโอคอลติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดู Toyota Mighty X กันครับ คันนี้เจ้าของก็ไม่ได้บอกปีไว้เหมือนกันนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สอง แอล ไม่ไอ น้ำไม่ดัน ความร้อนไม่ขึ้น เกียร์ธรรมดา สีสันตามสภาพการใช้งาน คัดซีไม่ผุไม่ดาม แอร์เย็นเจี๊ยบ ติดฟิล์มกรองแสงไฮคูลรอบคัน ภายในสวยสะอาด พวงมาลัย power กระจกมือหมุนนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด สวย ยางแก้มบาง ยางใหม่ มีประกันภัยชั้นสาม ภาษีปีหกเก้าเดือนมกราคมครับ เอกสารครบพร้อมโอน คันนี้อยู่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับ ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้ก็แวะไปดูครับ ตรวจสอบรถให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ กระบะ Mitsubishi ไททันรถปี สองพันสิบสอง ครับ เจ้าของระบุไว้ว่าขายหรือแลกนะครับ กับเก๋งเกียร์อัตโนมัติราคาเท่าๆกัน อยากได้เป็น Vios Gen สอง หรือรุ่นอื่นๆ ก็ลองเสนอมาดูครับ เจ้าของว่างั้นนะครับ เครื่องยนต์เบนซินครับ คันนี้เกียร์ธรรมดาจอ Android เวอร์ชั่นใหม่ หุ้มเบาะใหม่ ผ้าใบคลุมหลังกระบะมี ล้อแม็กมีประกันภัยชั้นสองบวก สีมีซีดบ้าง รถขับได้ปกติ แอร์เย็นทางไกลสบาย ติดแก๊ส แอล พี จี นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวมาหมดแล้ว เจ้าของขายเองราคาลองคุยกันได้แต่ลดได้ไม่เยอะครับ เจ้าของว่างั้น ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ท่านไหนสนใจคันนี้อยู่จตุจักรกรุงเทพมหานครครับ แวะไปดูรถไปคุยกัน แล้วค่อยแลกเปลี่ยนซื้อขายกันนะครับ ตรวจสอบทุกอย่างให้ดีให้เรียบร้อยนะครับ ท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมอยากคุยเบื้องต้นกับเจ้าของติดต่อเจ้าของตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ กระบะ Nissan บิ๊กเอ็มครับ รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ฝาแดง เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น เอกสารมีครบ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ สี่หมื่นห้าพัน บาท ใครสนใจก็ลองขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนที่จะไปดูรถนะครับ ไปดูรถตัวจริงและเอกสารตัวจริงให้ครบถ้วนค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ คันนี้อยู่จังหวัดปทุมธานีครับ สนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมจากเจ้าของก็ติดต่อโดยตรงไปยังเจ้าของตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ ผู้ชมสามารถกดเลือกชมรถแต่ละคันได้จากรายละเอียดใต้คลิปข้างล่างที่เป็น Time Stamp นะครับ หากต้องการสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ก็สามารถกดสมัครสมาชิกรายเดือน สามสิบห้า บาทต่อเดือนครับ มาฟังในส่วนของบทสรุปและข้อเสนอแนะครับ วิดีโอชุดนี้เป็นรถกระบะทั้งหมด ห้า คันนะครับอยู่ในจังหวัดปทุมธานี อยุธยา กรุงเทพ ที่ละหนึ่งคัน และนครปฐมสองคันครับ เป็นรถราคาหลักหมื่นทั้งหมดนะครับ โดยจะเริ่มต้นที่ 45,000 บาทครับ สำหรับคัน Toyota Mighty X มีคอกสแตนเลส ก็ลองให้ดูในเล่มนะครับว่าลงเล่มหรือยัง ทีนี้เรามาดูในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองกันครับก็จะเป็นอัตราค่าเฉลี่ยโดยทั่วไปสำหรับรถที่เป็นเครื่องเดิมนะครับ ถ้าคันไหนเปลี่ยนเครื่อง modify เครื่องอะไรอื่นๆมาใหม่ จะใช้ข้อมูลนี้ไม่ได้ครับ แล้วโดยความเป็นจริงแล้วข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลประมาณการเท่านั้น ซึ่งท่านไหนที่มีประสบการณ์ใดๆ ต้องการที่จะคอมเมนต์เพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมให้เพื่อนสมาชิกท่านอื่นได้รับทราบกันด้วยก็จะดีครับ ชอบคันไหนกันบ้างครับในคลิปวิดีโอนี้ลองคอมเมนต์ไอเดียของตัวเอง แล้วก็ฝากข้อเสนอแนะได้ครับ บอกแนวคิดของตัวเองได้ครับ และสามารถฝากบอกว่าสนใจรุ่นไหนที่จะให้หานำมาให้ชมกันได้ครับ เพื่อนสมาชิกสามารถกดกลับไปดูแต่ละคันได้จาก Time Stamp ครับ เพื่อรีเช็คข้อมูลในแต่ละคันกันครับ ช่องนี้เป็นเพียงผู้หารถมาให้ชมเท่านั้นนะครับโดยหาจากประกาศต่างๆที่น่าสนใจมาให้ชมครับ ไม่ใช่ผู้ขายรถ ไม่ใช่เจ้าของรถ ดังนั้นท่านไหนสนใจรถคันไหนติดต่อเจ้าของโดยตรงตามช่องทางที่ให้ไว้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ